สวัสดีจ้า สวัสดีสุขุทุกคนนะจ้าเนาะ อ่า สวัสดี อ่า วันมื้อนี้วัน วันพุธเนาะจ้า หนูกำลังสิออกไปหาหมอพี่น้อง หนูนี่แหละเป็นผู้ไปหาหมอคือไปตรวจข้อมือแหละจ้าเมื่อวานไปมาแล้ว ไปอันเมื่อวานไปเศร้าอันตราซาวด์มาแล้วเนาะจ้าเซามือนี่เซาเส้นน่ะ หมอเพิ่นก็เรียกว่าทางที่ดีให้ไปหาหมออ่ามือ โดยเฉพาะ เขาก็เลยนัดไปมื้อนี้อีกเนาะจ้ะเพราะว่ามื้อนี้มีหมออั่นที่เพิ่นรู้เฉพาะทางเกี่ยวกับมือมาพอดีกะเขาเพิ่นนัดบ่ายสามไปกัน <laughs> ไปเมื่อวานไปอัลตราซาวด์ห้านาทีก็เสียพี่น้องเสียเงิน <laughs> เพราะว่าไปคลินิกเนาะจ้ะบ่ได้ไปอั่นบ่ได้ไปอั่นโรงพยาบาลก็พากันกินข้าวฟ้าวแต่งตัวเคลียร์เจ้าของออกไปวันนี้ก็อาจจะไปธุระเลยเนาะจ้ะก็จะไปเบิ่งบ้าน เพราะว่าเรากำลังหาบ้านขยับขยายบ้านอยู่เนาะจ้ะเมื่อวานก็ไปคือกันพี่น้องเมื่อวานก็ไปเลาะแถวซีเมียวนี่ก็ไปพ้ออั่นคนไทยเพิ่นมาเที่ยวเนาะจ้ะแล้วเพิ่นก็จำสามีได้เอ้ยยุงกัดจำสามีได้เพิ่นก็มาขอถ่ายรูปเนาะจ้ะ <laughs> อ่าวันนี้ก็จะไปเบิ่งบ้านอีกหลังหนึ่งหาอยู่พี่น้องเมื่อยหาน้ำบ้านก็พ้องกันจ้ะเมื่อยก็จะได้ตามที่ต้องการไปหาหมอแล้วก็จะไปเบิ่งบ้านแล้วก็ต่อด้วยส่งลูกสาวไปโรงเรียนจ้ะลูกสาวก็ไปเมื่อวานนี้กับมื้อนี้แหละจ้ะอังคารกับวันพุธก็ไปเบิ่งบ้านแล้วก็อั่นส่งลูกสาวส่งลูกสาวแล้วก็จะเล่นอยู่แถวนั้นล่ะพี่น้องเพราะว่าเราบ่ไปกลับเนาะจ้ะเพราะว่ามันไกลก็ประมาณสิบสี่สิบห้าโลจากบ้านไปโรงเรียนเราก็พากันเลาะเล่นเมื่อวานนี้ก็ไปเลาะเล่นคือจั่งอยู่ซีเมียวนี่แหละจ้ะบอกไปหานั่งอั่นกินไอติมกินหยังท่าซามลูกเลิกโรงเรียนก็พากันไปหากินข้าวแลงหมื่นน้อยนอนหลับพี่น้องเอาเอาเอานมให้กินเมื่อนี่ล่ะจ้ะเมื่อสิบนาทีที่แล้วนี่ล่ะเพิ่นหั้งก็นอนอีกเพิ่นน่ะนอนอีกก็เลยเอาลงนอนพอดีจ้ะเมื่อคืนนี้บ่นอนพี่น้องเพิ่นติดรถได้ให้พาพ่อขับรถออกมาหาเล่นอั่นให้เพิ่นนอนหลับ <laughs> จั่งพากันเข้าบ้านเนาะจ้ะมื้อมื้อแลงอาจจะบ่แน่อาจจะได้ออกมาขับรถเล่นอีกคือเก่าเพิ่นมักเลาะคือพ่อเพิ่นเนาะจ้ะนี่จ้ะทุกคนเพิ่นก็นอนตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเนาะจ้ะสิบเอ็ดโมงเพราะว่าหนูไปอาบน้ำหนูก็เลยให้พี่สาวเพิ่นโยกรถไป <laughs> เพิ่นก็เลยนอนหลับเมื่อวานตื่นบ่ายสามมื้อนี้ก็บ่แน่อาจจะบ่ายสามกว่ากว่าเพราะว่าเพิ่นกินนมแล้วเมื่อวานเพิ่นตื่นมากินนมบ่ายสาม โซเฟอร์ประจำจ้ะ พี่สาวเพิ่นก็นั่งทางหน้าเพราะว่าหนูต้องเบิ่งน้อง น้ำหนักหา ห้ากิโลแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ยังบ่ครบสองเดือนห้ากิโลแล้ว วันที่ยี่สิบนี่สองเดือนเต็ม อีกสิบวัน สิบมื้อ สิบวันน้ำหนักขึ้นประมาณสามขีดสี่ขีด ถึง ถึงครึ่งโลเนาะจ้ะ ก็ตกเดือนละประมาณกิโลนิดนิด มื้อเช้าเพิ่นก็ลุกมาเล่นหกโมง หกโมงเช้าเนาะจ้ะ ลุกมาฮ้องเล่นฮ้องหาหมู่ <laughs> พ่อกับแม่ได้ลุกขึ้นมาหยอกแล้วก็โทรหาตากับยายอยู่เมืองไทยหยอกซอยกัน เล่นเมื่อยแล้วเพิ่นก็กินนมนอนต่อ <laughs> เรียบร้อยจ้า <laughs> เมียพูดไมโครชิปเรียบร้อยแล้ว
Sì, <laughs> sì, sa sempre dove vado. <laughs>
<laughs> หยอกกัน เอาสติกเกอร์หลังที่โทรศัพท์มาติดว่าอั่นติดไว้สิได้รู้จักว่าสามีอยู่ไสตอนนี้เนาะจ้ะ ไมโครชิป ไมโครชิป
Wow, wow, wow.
ไปหาหมอแล้วพี่น้อง ได้ฉีดยาเนาะจ้ะ เป็นฉีดคือจัง เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ออกซิเจนอิหยังเอาไปเปิดให้มันขยายขึ้นมา เขาบอกว่าถ้าสองอาทิตย์ยังปวดอยู่ให้มาฉีดใหม่รอบสอง ถ้า
Santa Malaysia
สอ ฉีดสองเข็มแล้วบ่โอเคก็ให้ได้ผ่าตัดหน่อยเนาะจ้ะ
Vai fare
มันก็ไข้อยู่พี่น้อง เขาเลยบอกว่ามื้อแลงเอาให้เอาน้ำแข็งประคบเนาะ
Sì.
เขาฉีดเข้าไปมันก็ไข้ขึ้นมาน่ะจ้ะ
Io giocato golf
ก็ไข้ขึ้นเลยบ่ได้บ่ลง อักละอักละน้อยก็ตื่น หิวน้ำพี่น้องเนาะหิวน้ำลืมกดน้ำในตู้
Che cosa?
หิวน้ำหิวน้ำร้อนยังร้อนอยู่จ้ะพี่น้อง
No, no, you
อากาศที่ อันเดือนนี้อากาศจะเริ่มเย็นสบายสบาย แต่ว่าในตอนแลงก็เย็นสบายอยู่จ้ะ บางคนมันก็ใส่เสื้อแขนยาว บางคนมันก็บ่ใส่ แต่หมาน้อยนี่นอนอย่างเดียว
Why, why, why?
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปเบิ่งบ้านเนาะจ้ะทุกคน อัน <laughs> บ่ต้องถามหนูเด้อว่ามือเป็นหยัง พอดีอันหมอบอกอยู่จ้ะ เราให้อันสามีแปลให้ฟัง <laughs> สามีก็ว่าอันแปลบ่ได้บ่รู้จัก แล้วบัดทีนี้ให้เพิ่นพิมพ์อันให้เพิ่นเว้าในโทรศัพท์แปลภาษา เลาก็ว่าเลาบ่รู้จัก ให้เขียนก็เขียนบ่ได้พี่น้อง <laughs> ก็เลยบ่รู้ว่าเมียเป็นหยังเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็เข้าใจเพิ่นอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าด้วยความที่เพิ่นแปลบ่เป็นแปลบ่ได้ว่ามันแปลเป็นไทยเป็นหยังเนาะจ้ะ โอ้โอ้โอ้คุณพ่อก็เบรกรถ บักหลาก็นอนยิ้ม เสียงยาวเพิ่นตกพุ่น เพิ่นถอดออกเพิ่นก็กองออกยอกไว้พุ่นล่ะพี่น้อง ถอดใส่ก็กองอยู่นั่นน่ะเลา <laughs> จ้าทุกคนพ่อแล้วก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า <laughs> พอดี ปวดแขนหนูก็สิพักผ่อนหมอให้เอาน้ำแข็งประคบ มื้อแลง ย้านนอนบ่ได้ปวดเดี๋ยวก็สิได้อุ้มลูกเนาะจ้าอุ้มลูกแล้วก็ยกรถขึ้นลงอัน รถ คันใหญ่คือกัน ก็ อ่า ขอ จบไว้ แค่นี้เนาะจ้าคลิปนี้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ปวดมือแฮงพี่น้อง <laughs> บ๊ายบายจ้า